สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ มาเจอมาดามอยู่ในป่าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็พาเข้าป่า แต่ว่าพามาป่าที่คุ้นเคยที่เคยมาแพทมาผู้เดียวเด้อจ้าเด้อ ลูกกับแฟนอยู่เบิดแต่ว่าบ่อยากเอาผู้ใดมานำอยากมาย่างหาชิวๆผู้เดียว อันมาม่วนๆแบบว่าค่อยๆหาไปจังซี่แหมพี่น้องคันมากับเพิ่นเพิ่นก็สิส่งฟ้าวแพทบ่ค่อยมักคนฟ้าวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดแต่ว่าเห็ดเผิ่งหวานน่ะบ่มีเด้อจ้ะป่านี่มีอยู่แต่ว่ามีหน่อยแต่ส่วนมากมันสิมีเห็ดเผิ่งดำดอกน้อยจ้ะเห็ดเผิ่งเขากำน่ะเนาะแต่ก็มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องจ้ะแพทว่าได้เห็นเห็ดพ่อดอกอยู่ <laughs> เว้าไป เห็นจักดอกละไปเบิ่งดูไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามีเห็ดบ่เนาะเป็นลุ้นจ้ะนี่คือที่แพทย์บอกแล้วจ้ะป่านี่ส่วนมากเพิ่นสิมีแต่เห็ดเผิ่งตัวนี้แต่อันนี้เพิ่นเน่าแล้วเนาะเห็ดเผิ่งเขากำจ้ะเห็ดเผิ่งเข้ากำเผิ่งเขากำมาลุ้นๆนำกันเด้อพี่น้องจ้ะจะสิมีเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องบ่มีก็เบิ่งป่าไปเด้อม่วนๆคือเก่าล่ะจ้ะป่าเขาลำเนาไพรเบิ่งป่าเบิ่งเขาไปกันแล้วกันพี่น้องจ้ะแต่เพชรคิดว่ามันสิมีอยู่ดอกเจอแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าย่างมาไกลเติบเด้อกลัวสิพ่อเล่านี่เพชรย่างมาไกลเติบนะจ๊ะมาแล้วดอกสวยๆอ่อนๆนี่จ้ะค่อยๆพาพ่อแม่พี่น้องย่างหาไปนี่แหละสวยๆเมื่อกี้อันพ่อห้อยเพิ่นตัดขาดอกบางไงหนึ่งเห็ดต้นนี้แหละจ้ะแต่ว่าดอกแล้วใหญ่เนาะเห็ดมันเริ่มห่างแล้วมันก็จะออกหลายอยู่จ้ะแต่ว่าแพทย์บ่ได้มาเก็บเพิ่นข้าจะไปทางอื่นไปเก็บเห็ดผึ่งหวานอยู่เนาะค่ะลุ้นๆกันต่อนะจ๊ะว่าจะมีบ่เห็นแล้วจ้ะดอกเดียว <laughs> ดอกเดียวก็ฟิน เอิ่นหมู่มาหลายๆมาดูมาลุ้นดอกที่สองของเราว่าคุณจะใช้ได้ไหมไม่ใช่คุณแก่แล้วบ่เฒ่าละไปโอ้ยเฒ่าขึ้นล่าแล้วจ้ะเป่าปลาไปเด้อเจ้าเด้อโอ้ยเราเฒ่าจนมาแล้วละนี่แพทมาเนาะเฒ่าแล้วจ้ะเฒ่าคักเฒ่าแน่แล้วนี่เห็นบ่พี่น้องสามดอกเลยหมองนี่นี่นี่คันบ่มีคนมาเก็บเพิ่นเพิ่นก็สิเฒ่าจังซี่ล่ะสามดอกเลยน่าเสียดายเห็ดอร่อยเห็ดอร่อย ตะกี้หลายหลาย ไปดูดอกนั้นกันยังสวยสวย ดอกนี้ยังงามอยู่พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ ดอกนี้ถือว่าเลิศเลอ perfect เลยจ้ะนี่ ว้าว อันเห็นเห็ดงามๆไหม จิ้งจกมาทันทีขี้เกียจมา ทันทีทันใดเลยจ้ะนี่ ดอกที่สองของเราสวยๆดอกนี้กำลังขึ้นเลยจ้าตะมุตะมิเลย โอ้ยนั่น มีพ่อแม่พี่น้องว่าเก็บ บ่ต้องฟ้าดอกเก็บเห็ดผึ่งว่าแฟดฟ้าว ว่าบ่มีคนแย่งเก็บดอกบ่ได้ย่านคนแย่งเก็บเด้อค่ะเด้อเห็ดแต่ค่อยๆเพิ่นก็หัวหลุดแล้วจ้ะ มันหัวหลุดแล้วเนาะแต่ค่อยๆแล้วก็หัวหลุดแล้ว แพทบ่ได้ย่านคนแย่งพ่อเม็ดเหมือนนั้นแพทอยู่ในป่าคนเดียว <laughs> ถ้าไปหลายๆคนบ่แน่แต่เหมือนนั้นอยู่ในป่าคนเดียวนะจ๊ะ เห็ดที่เก็บได้วันนั้นฝรั่งมาทีหลังเทให้ฝรั่งเกือบเบิด และต้นเขาเข้ามาทีหลัง อันสิว่าย่านบ่ได้เฮ็ดเห็ดนะแพทกินจนแบบ บ่ได้ว่ากินจนเบื่อหรอกจ้ะแต่ว่าเฮาเก็บอยู่ประจำน่ะเฮาบ่ได้หวงเห็ดหรอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อ้าวสองดอกนี่ นี่จ้ะ ใส่ได้เลยแหละดูเลยนี่แข็งๆนะจ๊ะ แข็งๆจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้กำลังตะมุตะมิเลย ดอกละคำเดี๋ยวสิแกงสด กินให้เบิ่งอยู่ดอกเด้อ ขา แม่งมากินอยู่ได้ขา พี่น้องเจอแฟนคลับเด้อจ้าเด้อ
อุ้ยดอกหนึ่ง
<laughs> อันแพทย่างๆอยู่เพิ่นว่าไดเอ้าพี่แพทตัวนี้เพิ่นว่าแพทก็แนมอยู่แพทว่าปันแพทสิทักแพทก็บ่กล้าทักเท่านี้นี่มึง
นี่ดอกหนึ่งพี่ เอาทำไมพี่เพชร
ห้อยตัดขา
นี่
ดอกบักใหญ่นึงเนาะเฮ้ย
เอาไหมเอาไหมพี่เอาไหม
ห้อยเพิ่นตัดขาคือดอกใหญ่แท้แสดงว่าเฮ็ดนี่ออกดนแล้วเด้อ
ดอกโดนเลย
จ้ะ มาเจอแฟนคลับในป่าจ้าพุ่นน่ะดอกบักใหญ่นึง
อ่ะ
พ่อละบ่เอาอีกติล่ะ
อ่ะ
บาดเบิ่ง
ถ่ายให้แล้ว
อันนี้ผู้ใดไปเก็บมาคะ
พ่อใหญ่นั่นล่ะ
โอ้ยแฟนเราไปเก็บมาพ่อพี่น้องเพิ่นหาเก่งค่ะแฟนเพิ่นหือเอาใส่กระตาขึ้น
พ่อใหญ่แว่น เรามีสีตาแล้ว
จ้ะแมนเพิ่นใส่สีตา แพทยางอยู่เพิ่นก็แนมแพทว่าแนมแพทว่าหน้าเราบ่คือคนไทยแพทนึกว่าเราเป็นคนแบบอันฟิลิปปินส์คือหยังแพทก็บ่กล้าทักแล้วถามว่าได้บ่แพทก็โอ้ยโล่งใจคนไทยเรานี่เอง <laughs> อันเทื่อแพทบ่กล้าทักเด้แพทแนมเบิ่ง แม่นบ่น้อซั่นดอก
เบิ่งส่องให้เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่เบิ่งเพิ่นได้พี่น้อง นี่หลายเนาะมีแต่ดอกงามๆเบิ่งพี่น้องเฮ็ดเพิ่งอันนี้แซ่บสุดยอดนะคะขอบอก
เนี่ยตุปู
เนาะอุ้ยตุปุติปิอยู่ คนหลายหลายเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังนี่ฮะเขาเจ้ามาขี่ม้าเนาะ สงสัยมาขี่ม้า แพ้ก็สิไปอันป่าอื่นอันนั่นละนํไปเด้อ นี่ล่ะครับเราไปนี่ล่ะเฮ้ยสิพากันเมื่อล่ะบ่
แม่นบ่พี่แพทบ่แม่น
ไส บ่แม่น <laughs>
ตาลายเลย
ตาลาย <laughs> ลายตาตาลาย
เดี๋ยวพ่อใหญ่แว่นเราก็ได้มาอีกแล้วนะ
เราหาเก่งเนาะน้ำมูนี่มันก็มีน้ำมูนั่นถายาง ตาลายลายตา
ตรงท้องเขานี่แหมมันมีกำลังออกนะเป็นตุ่ม
บ่ได้แนมเลยเมื่อกี้นี่บ่ได้แนมจ้ะ
เพราะว่าคนสิกิน
เบิ่งอันพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้ามาย่างออกกำลังกาย คนเต็มเลยนี่มันบ่ได้เป็นตาย่านได้ป่านี่ป่านี่พี่แพทย์กล้ามาคนเดียวเพราะว่าหยังเคยมาประจำมาผู้เดียวก็กล้ามาเลย ถ้าป่าใดที่คุ้นเคยนะเพราะป่านี่เฮาหูอยู่ว่ามันมีคนมาย่างออกกำลังกายเนาะเพิ่นมาย่างกับหมอกับหมา ก็เลยบ่ย่านครับ
เนี่ยน้ำมันนี่ล่ะพี่ อ๋อกำลังขึ้น
กำลังขึ้นมันบ่
ดีตาเนี่ยนี่ข่อยหาน้ำมันนี่ล่ะ
นี่เด้ เอาเก็บ เป็นนางแบบให้แน่มื้อนี้มีนางแบบมาเก็บเห็ดให้เด้อพี่น้องตุมุอยู่ว้าย
เฮ้ยเป็นตาสั่งแท้
เนาะไปตาสร้างเนาะเก็บใส่กระตาโหลดเอาใส่กระตากระของ
ขอบคุณค่ะ
เก็บใส่โหลด <laughs> ตุมุติมีอยู่เนาะพูดน่ะ
เนี่ยข่อยหาน้ำมันนี่ล่ะ
เนาะ
มันกำลังขึ้นไหมใหญ่
เรากำลังออกไหม
นี่แหละเฮ็ดผึ่งนี่แหละแซ่บ
ไว้สุดยอดล่ะดอกละค่ำน้องบอลมาคัก ดอกละค่ำเลยแม่เพิ่นว่า
ใส่แล้วมันนี่คือประมาณนั้นแม่
มื้อนี้บอกบ่ให้มานำ เพราะว่าอันลางเทื่อบ่อยากให้เขามาลำบากนำ <laughs> ย่างในป่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะ ลางเทื่อมันก็ย่างลำบากเติบอยู่
อ้าวขยันเนาะมาหาก็แค่
ก็มาผู้เดียวจังซี่ก็มาจังซี่มันบ่เป็นตาย้านก็เลยมาผู้เดียวนี่ดอกนึงแม่นบ่แม่นนั่นเนี่ยดอกนึงเห็นบ่นั่น
โอ้ยดอกนึงพี่เพชร
เอาเก็บพูดน่ะอีกดอกนึงดอกบักใหญ่นึงเก็บ ดอกงามเนาะ
อ่ะ
งามงามงาม นั่นอีกดอกนึงว้ายดอกบักใหญ่นึง
หนูเอาเด้อพี่เพชร
เอาเลยเอาเลย เอาโหลดเอาโหลดพูดน่ะ
<laughs>
เอาเลยค่ะนี่ดอกนี่งาม
นี
นี่
่
ว้านี่
ปาดพี่เพชรกำลังขึ้น
แมนกำลังขึ้น
ปูติปีอยู่
ยางไปตั้งไกลผุนยางเข้าไปในผุน
เขาไปเห็นอย่างเนาะ
จักยางดื้อๆๆลงไป
เขาก็ได้อยู่น้ำมันนี่แหละ
แมนนั่นน่ะดอกนึงไปเอาเนี่ยขางตอใหม่
ไปคนเบิ่ง
นี่ นี่
ว่าได้เซียนปานนั้นเด้
นี่
นี่ไง อ๋อ
เถาสันเถากระทิมไปซะ
เฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้ว
หันแล้วเถาเราบ่แสบเลยได้เห็ดตัวนี้ ก็มาน้ำเก็บไหมลูก
เก็บไหมเตา เก็บยังไงอะ
เก็บยังไงอะลูกดึงเลยลูกล่ะลองมึงดูเฮ็ดคือพี่บอลเป็นบ่ ลูกชายหน่อยเอามือหนึ่งดึงมือหนึ่งอันนี้เก็บลูก นี่จักหน่อยก็เป็นบ่าวอยู่นี่เลยไอ้บอลมาอยู่ข้าวเดียวใหญ่เจนเทิน ใหญ่ไว้ค่ะมาอยู่พันหอดหาปีเด้
มันสูงขึ้นได้เนี่ย
สูงคักสูงแน่ อันนี้ข้าวเดียวเพิ่นก็โอ้ย
ไปเราไปเจอตั้งไหนล่ะทำไมพี่จ๋าหาเอง
<laughs> เราหาเห็ดเก่งเราเสียนหาเห็ดบ่
นี่คนยางกายเนี่ยบ่ล่ะ
แมน บ่แม่นว่าคนย่างกายอย่างเดียวพี่แพทย์ก็ย่างกายคือกันนี่พี่น้อง
นี่
เรากำลังออกเก็บเอาท่าแม่เก็บเอา
นี่ติ๊ปีอยู่นี่
อุ้ยนั่นแมนอยู่พี่น้องเห็ดกำลังออกจ้ะ
เฮ็ดพึ่ง
ไว้นี่เนาะมันกำลังออกตุปูติปิ
เอาอยู่บ่จังซี่
อันถ้าเพิ่นน้อยหลายหันบ่เอา
นี่
โอ้ยเอาไว้ให้เราใหญ่ซะต้นนั้นนี่ต้นนี้ไปตาเอาได้อยู่ต้นนี้
ได้บ่เยอะ
ได้ นี่ดอกละค่ำพอดีนี่เห็นบ่ ต้นนี้ได้อยู่นี่ เห็นบ่ขาเรางามๆเพิ่นได้เฮ็ดหลายอยู่ได้พ่อแกงอยู่
กำลังออก เอาโลด
ได้พ่อแกงอยู่
หานี่ที่
เดี๋ยวพี่แพทย์ก็สิเลยขับรถล่องเล่นไป เพราะมันบ่ได้อยู่ไกลบ้านปานใดอะนะเอาเจออีกแล้วจ้าอุ้ยดอกนี้งาม แยกกับแฟนคลับแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิเมื่อแล้วเพิ่นว่าบ่มาเก็บน้ำกันบ่ย่างหารอเบิ่งไปเรื่อยๆเพิ่นก็พอแล้วแพ้กันในกระตาที่ได้เมื่อกี้ค่ะโย ก็เลยเอาให้เพิ่นนั่นล่ะจ้า เดี๋ยวเรามาเก็บเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มาเลือกลุ้นเก็บเอาใหม่นะจ๊ะ มาเพราะมันมวนนี่ละพาพ่อแม่พี่น้องเขาป่า เฮ็ดได้บ่ได้ก็ ไม่เป็นไรจ้า มวนมวนสดชื่นแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ มวนมวนสดชื่นแจ่มใส เจออีกแล้วดอกใหญ่ๆสวยๆนะจ๊ะ คือดอกไงแท้ จักดอกไง เป็นล่าขึ้นพี่น้องแต่มาสิเป็นเสียดายแท้ ดอกบักใหญ่หนึ่งเนาะนี่ เฝ้าป่าไปเลย ดอกนี้โอ้โหพี่น้อง นี่ ดูดอกนี้สิจ๊ะ ฟินฟินเด้อพี่น้องจ๋าขาเจ้าคือใหญ่แท้ อวบอันมากเลยจ้ะ เธอช่างอวบเหลือเกินนะ เธออวบมาก ว้าย <laughs> โอ้ยมาพอสายไปแล้วพี่น้องเบิ่งดอกบักใหญ่หนึ่งนี่เบิ่งขา หายก็เฮ็ดเพิง คาโยหัน หายก็เฮ็ดเพิงหวาน ดอกบักใหญ่ขาบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย ปาดดอกนี่ หวังว่าคงจะใช้ได้เด้อดอกนี่ มันคือดอกเมื่อกี้เด้อ นี่ไหม โอ้ยเฮ็ดเถ่าที่มีจากมาดามเบิดแล้วจ้ะ พี่น้อง เดี๋ยว ให้เบิ่งแน่เด้อดอกนี่ ทางนี้ มันสิใส่ได้ทั้งเบิดเถอะ เออใส่ได้อยู่จ้ะนี่ ดอกไงคักนะหวายหายก็เฮ็ดผึ่งบาง ดอกนี้ใส่ได้อยู่ จังสีแน่เนาะนี่งามคัก สวยสวยสวย ดอกนี้ละจ้ะดอกนี้ละจ้ะ โอ้ยเท่าแล้วขึ้นล่าแล้วจ้ะ เฮ้ย <laughs> นี่พี่น้องเว้ย พอได้ลุ้นอยู่เด้อนี่ มีเห็ดให้เก็บอยู่แล้วเนาะ ฟินคือกันล่ะจ้ะ แต่มีเห็ดให้เก็บให้พี่น้องเบิ่ง ฟินเหมือนเดิม อันนี้ละจ้ะอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วจ้ะเน่าแล้ว ตั้งตุดมุดติดมีดอยู่นี่จ้าพี่น้องจ้านี่ น่ารักเชียว ตาหักกัน เอ้า โอ้ยนี่จ้ะ อันนี้มันแม่นเห็ดหยังนี่พี่น้อง แม่นเห็ด เห็ดอันนั้นบ่ทอมพีดบ่ ฮะ มันพันได้บานเขาเลยบ่หูเนาะนี่เนาะนี่แม่พี่น้องจ๋า เนี่ย ถ้ามันบานออกค่อยสิหูเด้อสาธุให้แม่นเด้อ เดี๋ยวสิได้มาเบิ่งอยู่เด้อนี่ อันเห็ดดำๆน่ะแม่จ้ะ ทอมพีชทอมพีชเห็ดละ เห็ดที่ ทุกคนตามหาเนาะจ้ะเนาะ หลายๆคนตามหา รุ่นนี้นี่แสบ ตุปุติปิอะไรอย่างสีทั้งเบิดเนาะ จักลอยดอก มันก็บ่ค่อยมีแหละพี่น้อง เห็ดคนก็หาหลาย เห็ดตัวนี้นี่ คนก็มักคักคือกัน หลังก็ชอบไทยก็ชอบ เห็ดตัวนี้ มันแสบ แต่ว่าหันให้เก็บฟินกับเห็ดเผึ่งเลยจ้ะเด้อ เห็ดเผึ่งเพิ่นก็เก็บฟิน ฟินอ้าวนั่น อ้านี่จ้ะ กำลังสิเว้า <laughs> พอเห็นบ่นี่อุ้ยดอกจังสิดอกนี่โอ้ยถากแล้วนอนเฝ้าให้ข่อยซะแย่งกัน แย่งกันก็ถาก เธอก็อยากกินฉันก็อยากกิน ข่อยกินน้ำแน่เห็นบาก็ได้ ปลาก็มีเห็ดหลายหลายแต่ว่า ก็มีพ่อได้เก็บอยู่ละจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ นี่ ก็ได้หลายดอกแล้วเทิงให้เพิ่นไปนำเมื่อกี้เนาะ ให้ FC โอ้นี่โอ้คือกินค่ะกินแหน่ก่อนเอาหัวไปเลยไหม โอ้ เอาแต่ขากันนะ นี่ แล้วก่อนให้หัวเลยไหมก็ได้อยากหัว แต่ก็ได้หลายเติบเลย พ่อหมอแกงอยู่ เห็นว่ากันเด้อ ซ้ำสิกินมันพ่อกินได้แหละ เนาะพี่น้องเนาะ ฉันจะกินเธอ ถ้าเป็นบ้านภาษาบ้านเฮาก็ซ้ำเธอแลกครุเด้อเพิ่น ก็อยากหัวเด้ สิมาตัดขาเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า ตัดขาเห็ดเฮาจักหน่อย เผื่อมันบ่พอแล้วก็สิพาเมือจ้ะ เพราะว่าส่ำนี่พอได้ออกป่าไผก็ชื่นใจแล้ว นี่ก็พอมีแฮงใจอยู่นะ เบิ่งขาลาว <laughs> ขาสวยเด้อนี่ เบิ่งดอกใหญ่นี่พี่น้อง <laughs> ขาเพิ่นน่ะ โอ้ย หายกว่าเห็ดเผิ้ง ไอ้ขาคือเละตุ่มเปะค่ะ เอารังเผิ้งออก โอ้ย รังเผิ้งเหลือง เหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่เด้อพี่น้องจ๋า ทางใต้รังเผิ้ง เห็นบ่ นี่ จ้ะ รถน่ะจอดเรียงกันสาบลาบเด้อพี่น้อง รถหาเห็ด คนโปแลนด์เขาเจ้ามักคักเด้อเห็ด บ่ทันเพิ่น บ่ทันก็บ่เป็นหยัง เฮาก็พอกิน ส่ำนี้ไผก็พอกินแล้ว โอ้ย หาพอได้เฮ็ดคลิปแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เรื่องเห็ด เฮาได้กินคักแล้ว ให้คนอื่นกินนำแหน่ เบิ่งดอกนี่เด้อจ้ะเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวสิพาเลาะหาไปเรื่อยๆล่ะ เลาะหาเมือบ้าน มื้อนี้ก็ได้ฟินละ พ้อฮอด FC โอ้ย ฟินคัก แล้วก็ย่างๆ ไผก็แนม เอ๊ะ ลาวเป็นคนไทยหรือคนทางใดเนาะ ลาวคือบ่คือคนไทย แพทว่า หน้าเพิ่นออกแขกๆ แหน่จักหน่อยเพิ่นเด้พี่น้อง แพทก็เลยว่า อ้าว ย่างไปเพิ่นก็น่ะ พอดีลาวถาม น้องเพิ่นถาม พี่แพท ตัวนี้ได้บ่ เพิ่นว่า เพิ่นถามทีแรกเพิ่นว่าได้บ่ เอ้า นั่นหัวหลุดเห็นบ่ ได้บ่ เพิ่นว่า แพทเลยว่า อันได้สามสี่ดอกจ้ะ เอ้า พี่แพทตัวนี้ เพิ่นว่า ก็เลย โอ้ แสดงว่าเพิ่นก็ติดตามผลงานเฮาอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ นี่เห็ดเฮา ห้าหกดอกนะ ก็ให้เพิ่นไป ให้น้องเพิ่นไปเนาะ ไปหากันต่อ ถ้ามีก็สิได้ถ่าย ถ้าบ่มีก็สิพาเมือละจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ไป โอ้ยเฒ่าแล้วจ้าเฝ้าป่าไปนะจ๊ะ ถึงเฒ่าแล้วเฝ้าป่าไป ตอนนี้ก็ส่งสีเถาสงสัยแพทว่าแม่นจ้ะ มาเอาดอกนี้ดีกว่า ดอกนี้อ่อนๆนี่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 จ้ะนี่จ้ะ ขาน่ะโดนลุนสกรรมไปแล้ว แต่ว่าดอกยังสวยอยู่จ้ะเห็นบ่ ดอกนี้จะเฒ่าหรือเปล่า มีแต่เห็ดเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกนี่คือโอ้ยพี่น้องถ้าเบิ่งขาเด้อพุ่นนะคันได้จังสี่จักหาดอกไว้ถาก เจ้าจงออกไปเลยเบิ่งพี่น้องจ๋า โอ้ยขาเราแหม่จะแม่นงามเนาะเว้ย หันขาจังสี่นี่โอ้ยชนะเลิศเลย ถ้าเคยขาแบบเนี้ยนะ โอ้ย คือมีดอกเดียว คือบ่มีหลายๆ ดอกหนึ่งจะสิใส่ได้บ่บุนี่ เบิ่งกันเด้อมาลุ้นนำกันเอ้ยเฮ้ย เสียวถากเมื่อกี้พ่อถาก นี่ก็เฒ่า เอ้ยให้ถากเรากินซะ แฟนแพทย์ว่า ถ้าเจอแบบนี้ เนี่ยค่ะถ้ามาพ้อเล่านี่อันคือจังดอกเมื่อกี้นี่ อ่อนๆอ่อๆก็สิขาคือกันล่ะแพทย์ว่าพี่น้องจ๋า เสียดายเนาะ มันพอเห็ดหลังแหล่เฒ่าเบิ่ง ดอกบักใหญ่หนึ่งบานเถินๆอยู่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ตาอ่อนซ่อน โอ้ย ฟ้าพี่น้องจ๋า แม่นเห็ดหยังคะนี่ โอ้ย แม่นบ่ เอ้ยแม่นอยู่เจ้าคือมาขึ้นแซมขึ้นจังซี่เบิ่ง เห็ดอันเขากำ คือ <laughs> เบิ่งโอ้ยเฒ่าทิมเบิด เจอแต่เห็ดเฒ่านะเจ้าวันนี้ นี่เบิ่งแล้วมาขึ้นนี่เฒ่า เฒ่าเฒ่าเฒ่า มีแต่เห็ดเฒ่าๆนี่ก็เฒ่านะจ๊ะไอ้ดอกนี้ใส่ได้อยู่จ้ะพี่น้อง แต่เราก็ส่งเฒ่าค่ะกันละให้เราอยู่เฝ้าป่าไปซะ เนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยพี่นะ มาผู้เดียวก็หาไปเรื่อยแต่ว่าบ่กล้าไปไกลเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่า ไปไกลเราสิหลงนะ ถึงสิป่าคุ้นเคยก็สร้าง ก็อยู่ริมๆถนนนี่แหละ โอ้ยดอกนี่ เฒ่าแท้แน่นอน 100% เฒ่าหมดเลย เด้อพี่น้องจ๋า สองดอกนี่ มาลุ้นนำกันได้อยู่ดอก นี่กำลังอ้อๆเลย ถ้าบ่เฒ่านี่เนาะ นี่จ้ะโอเคนะ นี่ เป็นกลุ่มอยู่เนาะหม่องนี้เนาะ หลายดอกเลยกลุ่มนี่ นี่ นี่ เฮ้ย ดอกบักใหญ่เฒ่าถิ่มเบิด นี่อีกดอกหนึ่ง บ่อยากจับแล้วดอก คิดว่าลาวเฒ่าแล้วล่ะ เนาะ เข้าป่าไปเลย บ่เป็นหยังดอก ส่ำข้อยสิกินนี่ ส่ำนี่ข้อยก็พอใจแล้ว แต่ก็อยากเก็บอยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ มันฟินๆ นะแม่จ๊ะ นี่ เฒ่าแล้วเด้นี่ เบิ่งรังผึ้ง โอ้ย รังผึ้งออกเอาได้นี่ เดี๋ยวไปแกะรังผึ้งอยู่เฮือนเนาะ ไปแกะรังผึ้งอยู่บ้าน เห็ดมื้อนี้ทัวร์เก็บเห็ดหลายหลาย ทัวร์เก็บเห็ดเต็มเลย คนเดนมาร์กเขาเก็บอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะ เมื่อกี้แพทย่าง แพทก็เห็นนั่นเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม ทัวร์เห็ด ทัวร์เก็บเห็ดเดนมาร์กจ้ะ เป็นกลุ่ม นะ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดน้ำผึ้งเด้นั่น นั่น บ่กล้าย่างไปไกลเลย ย้านคือกัน ปะ ออกไปจากหม่องนี้ เขาเจ้าเฮ็ดรังผึ้งนะแหม เฮ็ดน้ำผึ้งนะแหม <laughs> มันสิบ่คุ้มเด้อ ถืกอันผึ้งต่อยนี่ ปะ ตาบวมไปเฮ็ดงานบ่ได้ก็สิซวยอีกแล้ว นี่เห็ดดอกหนึ่ง ร้อยเท่า อุ้ย แพลฟินเห็ดดอกนี่แฮงพี่น้อง เบิ่ง หาย เบิ่งกูล่ะ เนาะ อี เป็นครอบครัวเห็ดหลังแตกพี่น้อง เห็ดหลังแตกเยอะมากนี่ หลายคัก แพท ฝนมันตกมันเป็นสีบ่ชัดเจน แพทบ่เก็บจักเทื่อ แพทบ่กล้าเก็บ เพราะย้านแพทเก็บผิด เพราะมันมีคู่แฝดเนาะ ตัวใดที่มีแฝดนี่ แพทนี่ระวังเป็นอย่างมากเลยพี่น้องจ๋า ย้านเก็บผิด